สบายดีคลิปนี้เราจะให้แฟนขับอาบสมธาตุเมืองพอรซึ่งเป็นธาตุหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นบอนขอพอรขอไซขอโชคขอลาบสิริมงคลหรือว่าเป็นบอนศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งซึ่งสถานที่ดังกล่าวนี่ห้างไก่จากเมืองทาแขกแขงขมวนประมาณ30สิบกว่าหลักเห็นได้ว่าสถานที่นี่เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนท้องถิ่น และทั้งภายในและต่างประเทศได้เข้ามาสักกาะบูซาเส้นทางถือได้ว่าเป็นเส้นทางที่ยังลำบากท่าที่เข้ามาจากท่าแขกแล้วไปทาง้ำป่าฝาหรือทำหนองป่าฝาหลังจากนั้นเขาก็ขี่ซื้อไปแล้วจะไปผ่านาทาทาดเมืองพรซึ่งใช้เวลาหลายสุโมงก่อจะหอดเส้นนั้นและการสัญจรเดินทางนี้จะเห็นความงดงามธรมรมชาติ จากสองฝากทางเต็มไปด้วยภูเขาและวิถีชีวิตของชุมชนและเส้นทางนี้ถ้าว่าได้รับการบูรณะหรือว่าได้รับการปูยางจะเห็ดให้การท่องเที่ยวทางนี้มีความน่าสนใจและเป็นสิ่งที่งดงามตามธรมรมชาติถือได้ว่านี่เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของสุมชนที่ยังหักษาหีดของประเพณีหรือว่าวิถีชีวิตยังแบบดั้งเดิม แล้วจากนั้นซึ่งธาดนี้สร้างโดยพลรุสีสมพรแล้วพลจริงสร้างส่ซือว่าธาตุเมืองพรนี่เป็นคำบอกกล่าวจากคนผู้เทาผู้แก่อยู่ในวัดว่าอารามหรือว่าอยู่ในธาตุเมืองพรซึ่งเป็นธาตุหนึ่งที่มีอายุเก่าแก่หลายและเกิดมาหลายรุ่นก็เห็นแล้วซึ่งว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ หลายคนก็มีหลายข้อมูลว่าที่แตกต่างกันเพราะว่าทาานนี้สร้างมาได้หลายปีและก็เป็นยุคที่จะสร้างเป็นเมืองใหม่แต่ว่าบ่สามารถสร้างเป็นเมืองใหม่ได้ก็เลยกลายเป็นทาต์เมืองพอรและพรก็มาจากรูสีสมพรกานเล่าเราขานมาจากผูเ่าผูเก ประวัติเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยโอ้กัรรสชาติเมืองพระล้วแต่เก่าแต่ยึกตะบันกะเฮากะเท่าสำนีแน่นะแต่เกิดมาเห็นเลยแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นซาก็ยังเกิดมาเห็นอยู่นี่ว่าแต้เก่าเป็นท่านเมืองท่านเมืองพรแท้แต่สมัยใส่เขาก็ฮู้ดอกเกิดว่ามาเขาบ่เห็นเป็นเมืองแต่เขาเกิดหมา <ith> สว,วัสาดาืองพรงแ,แต่คนเฮาแล้วว่าหู้แต่ว่าทาานเมืองพรแต่ยุคมาสมัยปีพันเก้าร้อยหกสิบหกอะหกสิบหกสิบ,บ,สบเนี่ยพ่อเจ้าเมืองมังเป็นผู้ม,มา,นนาเสริมเนี่ยนะเป็นเสริมเป็นเสริมบ่นมันมันเปื่อยหลมันยครับเออมีท่านเจ้าอยู่ไหนหรือเ่ามีเพ่ออยู่ไหนอบเลยเอออบเลยคือท่านเืองเก่านะแม่หละเพราะว่ามีเจ้าเมืองมังแล้วก็ เนี่ยพ่อบุญทานเจ้าเมืองเจ้าผู้แลกระนากระนาเออกระทรวงธรรมการอยู่นครหลวงอย่างจันทร์ผาดยมมาเฮ็ดอยู่นี้เนาะแต่เก่าละว่าท่านเมืองพรเดี๋ยวนี้เป็นท่านให้พรเนี่ยนี่อ๋อท่านให้พรแต่ผู้สร้างแท้น่ะชื่อลูกปูลูกศรสมพรอืมเลยใส่ว่าท่านให้พรเนาะคนมาเนาะคนมานี่มาท่านเมืองพรมาไหวบาสาวขอสุขขอใส เพื่อนกระสุด,ดกระซวยอยู่นี่ล,ลูกลูกหลานบ้านเมืองเมืองไกลบ้านใต้เมืองบ้านที่เมืองนอกเหมซะคือฝากอุของพปแล้วไาอ้นอกหมาก็ได้สู้ได้ใสนะแต่การได้สู้ได้ใสนี้ได้มาแล้วก็ได้อ,อมีปัจจุปัจจัยผู้ปโมทนาเพื่อจะได้สร้างสร้างแสร้างให้มันหุง่หงหงเหลือเกวกัวเก่าก็ได้้อนแขกคนจนเท่ามาอุปถัมภ์ครับซูมาพัฒนาอยู่เลยนะ ธาตุเมืองพรนี่ยนะสร้างปีใดพูบอ่ปะปีสร้างในบวชพูดเลยแต่อาจารย์มาแต่ไทยเพิ่อนเขบอกว่านี่ประมาณเพื่นคนนึงเนี่ยนำมาหาศตวรรษละหาศตวรรษหาศตวรรษเพื่อนผู้สร้างพูบอ่ะปู่ฤาษีสมพรปู่ฤาษีสมพรชื่อเพื่อนชื่อสมพรชื่อสมพรแม่นแหละโอ้แม่ในจังหว่าธาตุเมืองพรเราได้ใส่ชื่อเพิ่นเอเป็นผู้สร้างแต่ธาตุนี่แหละแม่นพระฤาษีเป็นผู้สร้างมาแม่ พระพุทธ,ธเจ้าเป็นบทสางจากห้องว่าปู่รุสีสมพรปู่รุสีสะไคยปูม่มาเลกุตเจ้าพ่อพระขาวจาเจ้าแม่อระดมีหาพระกัเจ้ามาแล้ววันนี้นอนอยู่บ้านอย่างนี้บ้านดอยผาแหลมโพนตองบ้านร<ล>่วงมาดอยผาแหลมโพนตองไหมจ๊ะมีสี่หมู่บ้านขึ้นเมืองเ้ยนี่ขึ้นเมืองเมืองถ้าแขกแขกไหนพื้นที่ตรงนี้มันเป็นอะไรมาก่อนครับเขาถึงองมาสร้างตรงนี้ ตัวนี้มันเล้าตัวนี้ว่าพื้นที่ตัวนี้นะแต่สมัยแต่ก่อนเนาะคันบบมีทิ่เด็ดมันบอะไรอยู่ถือว่าแยกทางกันไปอยู่เนาะคันพวกมีวีสาวโคงคือกันยกตัวอย่างเนาะคือท่านสีโคตรนะิ่ก็อยู่มองเพิ่นอ๋อมันอยู่มองไผ่บอนได้สมัยตะกี้ได้คนคนมีริดมเด็ดมีระคีอมเนาะถมาอยู่ตรงถึงมาสร้างโดยเก็ติมีแล้วเขากระโ้เนาะเกตมีอย่างเขากระโบ้แต่ว่า เพ่อนอยู่ได้สับนี้เนาะแต่ดูในเขตนี้เซดินธาตุในหลวงกว้างมันสิบสองเฮกตาร์เงื้อที่เพิ่นมีป่าไมา้ยางเจ็ดร้อยปลายกว่าต้นหมด จะได้สบายดีได้ขายดีอยู่บ่อขายมาดุนละบ่โดูยโวนลายแขกไใ่มาซื้อมาไก็มามาไทยเน่ต่างประเทศอ๋อแลกคนลาวกลาไลมาเตวียงกันสวรสค์นาเขตมาแต่ลายอืมอันนี้มาแต่จังหวัดไหนน้้งสกลนครประเทศไทย เอาขายยังไงระยางเอาขายอันถ้าว่ามาโคพนก็มีเทียนคันห้ามีทุบมีน้ำจะซีซีมีมักบิงก็ขายคันว่าเป็นเงินไทยกับสุดละร้อยบาทอันว่าเป็นเงินลาวกับหกสิบพันมะเปียงเด้มักบิงครูซาพันดยเพราะว่าตะกี้ขายครูสิบบาทนี่โตกก็ได้ซื้อได้ดอกไม้ก็รูร้านนึงรูละเศษชิปเศษซาวดีโอเคขอบใจขอบใจเด้อ